สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดอี้แทนคุณซัดพิธารู้ว่าขาดคุณสมบัติยังจงใจฝ่าฝืนกฎหมายเชื่อกุนซือล่าสุดนายแทนคุณ จิตต์อิสระรักษาการประธานคณะกรรมการส่งเสริมสิทธิมนุษยชนและความเสมอภาคระหว่างเพศพรรคประชาธิปัตย์กล่าวถึงกรณีที่ไม่สามารถเสนอชื่อนายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีได้อีกครั้งและศาลรัฐธรรมนูญมีมติ 7-2 รับคดีที่กกต.ร้องให้วินิจฉัยคุณสมบัติสส โดยระบุว่าเกิดจากเหตุเพราะนายพิธาขาดธรรมาภิบาลในตัวเองรู้ทั้งรู้ว่าห้ามถือหุ้นสื่อไอทีวียังคงสถานะความเป็นหุ้นสื่ออยู่แต่ก็จงใจฝ่าฝืนกฎหมายหรือเป็นเพราะเชื่อกุนซือด้านกฎหมายคนเดียวกันที่เคยแนะนำนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจจนเป็นเหตุให้เจริญรอยตามกันใช่หรือไม่ทั้งการสิ้นสมาชิกภาพถูกตัดสิทธิ์และถูกดำเนินคดีอาญามาตรา 151 อันเป็นวิบากกรรมที่นายพิธาทำตัวเองล้วนๆไม่เกี่ยวกับใครคนอื่นเลยนายแทนคุณระบุด้วยว่าหากจะโทษจงโทษตัวเองที่ไม่รอบคอบหากจะโทษจงโทษตัวเองที่ไม่รอบคอบพอและตีความกฎหมายตามใจตนเองและควรหยุดนำมาสร้างวัฒกรรมโจมตียุยงปลุกปั่นให้เกิดความเกลียดชังในหมู่ประชาชนเกลียดชังองค์กรอิสระและเจ้าหน้าที่ของรัฐที่ต้องทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมาตามที่กฎหมายบัญญัติไว้ควรให้สติให้ปัญญาในการเคารพกฎหมายไม่ใช่เป็นฝ่ายออกกฎหมายแต่กลับทำลายกฎหมายเสียเองขอย้ำว่าประเทศไทยเป็นนิติรัฐไม่ใช่นิติด้อมส้มมีกฎหมายไม่ใช่กฎหมู่ขอให้หยุดโทษคนอื่นให้คนเข้าใจผิดเพื่อสร้างความแตกแยกในสังคมและพิจารณาตนเองว่าทำอะไรผิดบ้างขอขอบคุณข้อมูลจาก tnews ขอบคุณค่ะ